น้ำเต็มเปี่ยมเลย
นี่มองทางขึ้นเพิ่น
นี่ให้ปู่สวงหลวงปู่สวงก่อน
ทางขึ้นมานี่นี่ขึ้นมากราบพายนี่นะ นี่
รูปปั้นหลวงปู่สวง อันนี้วังพญานาคหนองเดียง ให้ปู่ก่อน อ้ายลมพัดเย็นๆ โอ้มารอบนี้น้ำขึ้นสูงมาก ท่วมหางพญานาคเลย นู่นแล้วเราจะเดินข้ามสะพาน สะพานนู่นนะ นั่นแหละที่เคยฝันเห็นว่าวิ่งบนสะพาน เดี๋ยวรอดู ตอนต่อไป